เอาละครับน้องๆครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่น้องๆเนี่ยอยากจะเห็นพี่จับตัวโหดแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นพี่ขอครับหนึ่งไลค์อ่ากดกันแล้วใช่ไหมทุกคน ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวไปจับกันเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามี kibble นะครับ ทั้งหมด สาม แบบมี kibble Alpha kibble Toxic แล้วก็มี kibble ในส่วนของ special kibble นั่นเอง ซึ่ง special เนี่ยจะใช้จับตัวพิเศษนะครับอ่าตัวพิเศษก็ยกตัวอย่างเช่นไอ้ฟีล็อกที่เราเคยเจอนะครับที่มันมีพกปืนพกอะไรมาด้วยตัวนั้นก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ข้างหน้านี้ ตัวนี้เป็น Elder ผมชอบ Elder อย่างหนึ่งคือมันจะตัวใหญ่แล้วก็มันจะจับแบบตัวปกติได้เลยอันนี้คือดีมาก เฮ้ยแต่ตัวนี้มัน tame เค โอ นี่ว่า เอ้าน่าจับเว้ยเฮ้ย โอเค เอาตัวนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเรามีลูกดอกนะครับ เป็นลูกดอก bot เดี๋ยวใส่ลูกดอก bot ดีกว่า เฮ้ยมันเอานี้ใส่กันนี้ได้ปะไม่ได้นะ <laughs> นึกว่าจะได้โธ่เอ้ยนี่เอานี้แล้วกันนี่แล้วก็เปลี่ยน crossbow ด้วย โอเค crossbow นี้จะดีกว่าเดิมนะทุกคนครับเฮ้ยเมื่อกี้กูก็ต้องมาเซตใหม่ดิอ่ะจัดไป อันนี้เป็นแบบว่า ramshackle น่าจะดีขึ้น ขอมา reload หน่อยเดินไวนี่เนี่ยรู้สึกว่า Elder นะครับทุกคนจัดไปเป็นไงครับโอ้วิ่งหนีครับวิ่งหนียิงตามโดนเรียบร้อยสองดอกล้มตึง ค่าสลบเท่าไหร่เนี่ยค่าสลบสามหมื่นนะครับสองดอกโอ้โหอย่างแจ๋ว เอาละเดี๋ยวใส่อาหารเลย โอเคดูดิว่าเนื้อธรรมดากินป่ะ เนื้อธรรมดาไม่กินเมื่อกี้น่าจะเป็นเบอร์รี่ใช่ไหมทุกคนเบอร์รี่อย่างเดียวเสียดาย เอาละไม่เป็นไรจับเบอร์รี่ก็ได้อ่าเติมเบอร์รี่เข้าไปไม่รู้ว่ากินเยอะขนาดไหน โอเคแล้วเราก็จะจัด tame helper นะครับ tame helper เรามีหลายระดับมากตัวนี้เอาเท่าไหร่ดีคูณห้าสิบ อ่ะจัดไปคูณห้าสิบก็พอไม่ได้รีบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูก่อนเอ้าขึ้นพอดีเลยเจ็ดสิบห้าเรียบร้อย ว้าวจับไม่ยากโอ้ยยังใหญ่นะครับนี่มัน mod shop แบบตัวโคตรยักษ์มาก เวลาเราขี่ก็ปกตินะครับไม่ bug ไม่อะไรถ้าบางทีมี bug มันอาจจะมีการขยายหุยฟาร์มไฟเบอร์ได้ด้วยว่ะไฟเบอร์ขอเลยเหอะโอ้โห ดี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 ขอเบอร์รี่ขาวนี่เบอร์รี่ขาวนี่ต้องมีเตรียมติดไว้บ้างงั้นเดี๋ยวก่อนเดินทางในวันนี้ก็ผมจะขอฟาร์มนะครับ mod shop ตัวนี้นิดนึง จริงๆแล้วผมว่าการเดินมันคล่องกว่าสไปโนอัลฟาผมอีกแล้วเนี่ยแต่สไปโนอัลฟามันจะดีตรงที่ว่ามันสามารถที่จะจัดการกับพวกแบบตัวโหดๆได้อุ้ยแล้ว stamina มาโหดเกินแสนหกหมื่นสองพัน โหดมากอะหูน้ำตรงน้ำหนักอู้นี่มันปรับ มาแล้วนี่หว่าพวก Elder อะ อุ้ย Elder นี่เป็นตัวที่แจ๋วจริงเว้ยเฮ้ย คือ stamina กับน้ำหนักได้มาแบบโกงๆเลยอะอาจจะเอาไว้ใช้เดินทางโดยเฉพาะเลยนะครับพวกนี้ คลิกขวาได้ไหมคลิกขวาก็ได้เหมือนกัน คลิกขวาคลิกซ้ายฟาร์มได้ทั้งคู่แต่ว่าการคลิกซ้ายจะฟาร์มสะดวกกว่านะครับ อ่าโอเคประมาณนี้เรียบร้อยจอด Elder ไว้นี่แหละ mod shop นี่เราก็ขี่อัลฟาครับสไปโนกันต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามอย่าตาม <laughs> จะตามกูด้วยอยู่ตรงนั้นแหละพี่ไป Elder นี่ก็เป็นอาวุโสนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้อยู่เฝ้าบ้านนี่แหละโจมตีอัลฟาโดโดเก็บฟาร์มหนังมา ผมจะไปหาแบบไอ้พวกที่ใช้ special ตรงไหนวะ ข้างหน้านู้นเป็นพาราซอเทคไม่เอาครับ ลองไปกันที่ป่า redwood กันไหมเพราะว่าป่า redwood นี่รู้สึกว่าจะมีไดโนเสาร์อยู่เฮ้ยมีตัวใส่หมวกครับด้านหน้า Artifacto The Great ร้อยโอ้ตัวนี้โหดจริงแน่นอน หุย stamina สองแสน damage สองร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่แน่ใจว่ายังไงวะว่าจะสู้ได้หรือเปล่าครับแต่ถามว่าอยากลองไหมก็อยากลองนั่นแหละทุกคน เอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวขอลง sleeping bag ไปก่อนได้ไหม จัดเตียงไปสองเตียงแล้วครับ ถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะสู้มันได้หรือเปล่า วางเตียงได้ไหมเมื่อกี้ผมเซตไม่ได้ต้องลงมาวางเองอะวางเองก็ได้ไม่เป็นไร วางสักสองเตียงนะตรงนี้ครับ อาจจะมีการพลาดบ่อย เออลงไปคู่กัน พร้อมครับทุกคน เอาละไป ตัวนั้นมันเป็นตัวเมกาทีเลียมนะครับที่เป็นร่างเทพ เฮ้ยเสียงอะไรปึ๊กปึ๊กข้างหลังอ๋อดีโลดีโลตีกับตัวอะไรไม่รู้ตัวเล็กเกิน เอาละผมพร้อมบวกจัดไปครับมา ปิวปิวเฮ้ยลง ลงอยู่มี skill พิเศษปะเนี่ย skill พิเศษ สงสัยไม่มี ถ้าไม่มีเจอกันเดี๋ยวลงไปหา เอาละหย่อนครับหย่อนลงไปกัดก่อนกัดตรงนี้โดนปะเนี่ยไม่โดน อุ้ยเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้แย่โอ้ยดันมาโดนจังหวะตกมากงเล็บกงเล็บโอเคอุ้ยมี bunny minion bunny ของมันปะเนี่ยโอ้ดูครับสมุนมาช่วยมันเต็มเอามันไม่ตีนี่หว่าอุ้ยมันกัดแล้วปิวได้ครับตอนนี้เออ อุ้ยแต่ผมโดนปิงเกาะครับทำให้ มันมีปัญหาในการจู่โจมอ่ะมันจะโจมตีแล้วมันก็จะค้างๆหน่อยเอ้ยเร็วเร็วเฮ้ยมันเรียกแล้วมันเรียกแล้วอู้มัน summon มัน summon อสูรเออลนสวยเฮ้ยเอ้ยสวยเอ้ยฝากด้วยกูฝากด้วย <laughs> ฝากด้วยพี่ลุยดิ เฮ้ยลุยมันผมต้องอยู่ห่างๆแล้วโอ้โห อุ้ยไหวไหมเนี่ยตายครับโอ้โหเรียบร้อย อุ้ยนี่เอ้า <laughs> โอ้โหทำหน้าที่ได้ดีมากครับเสียสละตัวเองครับหลังจากฆ่าได้ก็สลบเหมือดเลยฮะตอนนี้ โอ้ค่าสลบมันขึ้นนี่ว่า อุ้ยได้ artifact มาเต็มเลยอ๋อนี่ไงเราก็ไม่ต้องไปลงทุนหา artifact คือมันไม่ใช่ตัวเทพอะไรมากชื่อมันน่ะ artifact นะครับก็คือแบบเราฆ่ามันได้เราก็ได้ artifact มานั่นเอง แจ๋วเดี๋ยวเบอร์รี่ใส่เฮ้ยใช้ยานี่เลยก็ได้ไม่ใช่เหรอนี่ไง Primal Stimulant ครับผม แสดงว่าในตัวมันก็มีอยู่อ่ามีสิบเอ็ดขวดเอาไปเด้ นี่ครับโอ้โหลดค่าสลบได้ดีมาก ผมขอถอยมาก่อนเมื่อกี้ผมก็โดนหนักพอสมควร โชคดีว่าไอ้ตัวนั้นไม่ได้ตีผมไงงั้นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมต้องเอาอาหาร อาหารอาหารอาหาร เดี๋ยวอย่ากดผิดโดน kibble นะซวยเลย เป็นไงสไปโนสไปโนผมตื่นแล้วครับเรียบร้อย เมื่อกี้ไม่รู้ว่าได้อะไรมาบ้าง ที่ตัวมันเดี๋ยวดูข้างล่างก่อน น่าจะมีแต่ artifact กับพวกหนังมั้ง หนัง demonic มีพันกว่าแล้วด้วยอุ้ยปืน นี่ไง Mastercraft Primal Fabricate วิแจ๋วว่ะอันนี้คืออันที่ผมต้องการพอดีผมมีปืนธรรมดานะผมเอาออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูดิ ammo ตอนนี้มีอะไรบ้าง ammo มีของ shotgun แต่จริงๆแล้ว ลูกกระสุนมันต้องมีดิ เออนี่ก็ใช่ดิทำไมพิมพ์ ammo แล้วไม่เจออันนี้วะเนี่ย เราต้องพิมพ์ bullet เหรอ เดี๋ยวพิมพ์ bullet ดิโหพิมพ์ bullet โผล่มาเต็มเลย อ่ะจัดมานี่ไงกระสุน toxic ทุกคน อันนี้น่าจะจับสัตว์ได้ดีนะโอเคเดี๋ยวต้องลองใช้กันดู เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปที่ป่า redwood กันเลยดีใจมากเลยฆ่าตัวเมื่อกี้ได้แม่งเลยเสือกมีท่าช็อตไฟฟ้า มันไปอยู่ในบึงแล้วมันโดนค่าพลังอะไรสักอย่างหนึ่ง Your Dino Speed Health Regeneration and Damage are Boost อ๋อมันเป็นการ boost นี่หว่าใช่ไหม แล้วทำไมมันกระตุกกระตุกอะตอนมันอยู่ในน้ำอะปกติมันไม่กระตุกนะ นี่ Alpha Titan นะครับไททันงูเรียกว่าไททันแล้วกันชื่อมันยาวชื่อเต็มของมันคือไททันโอโบอาเห็นไหมโคตรยาว ไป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 เดี๋ยวหาดูตามเขานี้เปิดสแกนไว้ เพื่อได้มองเห็นสัตว์นะครับชัดเจนมากขึ้นข้างหน้านู้นอะไรวะเนี่ยอันนี้รังผึ้ง รังผึ้งนี่ไปอยู่สูงนะครับเก็บยากต้องใช้ฮุกนะครับผม ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา นี่มีคอยาวด้านนู้น ด้านนู้นก็ยังไม่มีตัวดีตัวอะไรเท่าไหร่ มีเฟเบิลก็จับไม่ได้แน่เฮ้ยไฟอะไรเนี่ย โอ้ยเทพแน่นอนชัวร์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาเก๋าไม่เก่งอย่ามาเก๋า เนี่ยตรงเนี้ยต้องมี demonic น่าจะเป็น Reaper ครับ เขตนี้ แล้วก็บ้าน เอ็น พี ซี ยังอยู่อ่ะ สงสัยเอาออกไม่ได้แน่นอนเลย แต่ช่างมันแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มโหดแล้วนะครับ ไปไปเดินทางกันต่อมีคนบอกว่าเอาไว้ก็ดีแต่ไอ้ mod เก่าที่เราเคยใช้ใน After Heat เนี่ยมันเอามาใช้ไม่ได้นะครับ mod มันโดนเอาออกไปละ ถ้ามันเป็น foundation หินอย่างนี้เราตีโดนปะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูนะลองดูตบเข้าไปตบเข้าไปโอ้โหกระจายกระจายกระจายเลยครับกระจายเลยครับอือหือ สุดยอด มา เหลืออีกไม่กี่ต้นเหลืออีกไม่กี่ต้นแตกหมดนะทุกคน มีอะไรโรเลนโซ <laughs> ลูกบ้านลูกบ้าน ลูกบ้านหลังนี้แหละเรียบร้อยแล้วเก็บหมด เดี๋ยวรอให้ตาหายเขียวก่อน นี่ป้อมปืนนะครับพังไปด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นที่ไอตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว Reaper Reaper มาแล้วถอย ถอยเลยถอยเลยโอ้โหระดับบอสอุ้ย หลบไปแล้ว อู้มี griffin ตรงนั้นด้วย griffin ของใครอะ อุ้ยแล้วก็อันนั้นอู้ ไอ้นั้นตัว special โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย โอ้ยโอ้โห ขอดูห่างๆอยู่ห่างๆแบบห่วงๆ ไม่กล้าเข้าไป พลังเป็นไงบ้างพลังยังโอเคอยู่ไม่ถือว่าลงมาก อุ้ยมาแล้ว มาแล้วเนี่ยโอ้โหเอาว่ะแม่งมาดิ เข้าไปเลย กูโอ้เรียบร้อย โอ้โห แค่คิดจะเข้าไปก็ตายเลยครับสไปโนรอดหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าตัวละครเราคือไม่ไหวว่ะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับแต่ว่าผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปเก็บของยังไงว่ะ อุ้ยอุ้ย ไอตัวนั้นตัวใหม่มาพ่นไฟ มันเหมือนเป็นหมูป่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็สไปโนผมกำลังโดนลุมถึงอยู่เลยอุ้ย แก๊งซีเกอร์เอาทำไมมันไม่ลุยอะลุยดิลุยดิลุยดิผมออกนะผมออกผมผมไม่ยุ่งครับผม เออว่ะมันไม่ตีว่ะ มันไม่กล้าตีทุกคน ตายแน่นั่นนะสไปโนผมอะชัวร์เลย โอ้โห ต้องพาหนีแล้วมั้งเนี่ยถ้าไม่สู้ก็ต้องพาหนีครับ หนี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 ออมโดนสายฟ้าโอ้โห ไอ้พวกนั้นแม่งโคตรโหดเลย โอ้มีเนมเลตมีอะไรมาด้วยนี่หว่า แย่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 โอ้โหตัวนั้นพ่นไฟใหญ่เลยครับ ต้องโฉบครับต้องโฉบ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  อืมหืมยิงระเบิดเรียบร้อยครับอัลฟาสไปโนตายโดย Demonic Reaper โอ้โหกระจาย มันเกิดตรงนี้เหรอเนี่ยจริงๆผมล้างไดโนเสาร์ไปแล้วรอบนึงนะ โอ้แล้วประเด็นคือต้องการอุปกรณ์ในการจับสัตว์ซึ่งอยู่ตรงนั้นจะเข้าไปเอาไงวะเนี่ยสไปโนที่ว่าแน่นะครับก็ไม่อาจโค่นโอ้ยอุ้ย สวยแล้วสวยแล้วกู สวยอีกแล้วโอ้โหเออ โอเคทุกคนตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับผมใช้พลังแสงยานุภาพแห่งแอดมินนะครับ ทำการทำลายไดโนเสาร์ทุกตัวในเซิร์ฟนี้ไปให้หมดแม่งเอ้ยเร็วเกิน โหดเกินไป ไม่ทันตั้งตัวและยังไงผมก็ไม่สามารถเก็บของได้อยู่แล้วผมในความที่ด้วยความเป็นเทพแอดมินนะครับ ลบมันไปเลยลบออกจากเซิร์ฟเวอร์ไปเลยเดี๋ยวรอมันมาเกิดใหม่รอบหน้าเดี๋ยวขอเก็บของก่อน เออแล้วถุงของนี่หาไงวะเนี่ย พอมัน reset ไอตัวนั้นไปก็น่าจะหายากเนี่ยอันไหนของเราวะ อันนี้ของอัลฟาสไปโนนะ อุ้ยของเยอะมากเลยอัลฟาสไปโนอ่ะเก็บไว้ก่อนโอเคทุกคนตอนนี้ผมเจอแล้วครับกว่าจะเจอนี่ต้องปรับ low ครับ <laughs> ใครเล่น epic นี่แบบโอ้โห หาของยากมากนี่พอ low ปุ๊บแหมเจอเลยดูเห็นไหมนี่คืออานุภาพแห่ง low โหยังกับ ARK มือถือเลยครูตอนนี้ โอเค <laughs> ฮามากเลยเดี๋ยวกลับมาเป็น epic ต่อเอาละทุกคนเราก็กลับมาสวยกันอีกแล้วนะฮะเอาละทุกคนตอนนี้นกเราก็ขี่ได้แล้วครับไปกันต่อเลยครับ หมด stamina ยังลงลงช็อตช็อตอยู่เลยเนี่ย ไปดูดิว่ามีตัวอะไรให้จับบ้าง Part นี้ผมอยากจะได้ special นะครับ special ที่อยากจะได้ที่สุดเลยก็คือ Ferox เพราะว่ามันเท่มาก แสดงว่าไอตัวอัลฟานี่อย่าได้ไปแหยมกับ Demonic ระดับเทพๆเลยนะ เออห่างชั้นกันมากเลย เอาละทุกคนตอนนี้เป้าหมายที่ผมต้องการนะครับ ผมเจอแล้วครับ Ferox Buffoon ครับ โอ้โหค่าสลบแสนสาม เลเวลห้าสิบสี่กูต้องยิงกี่ดอกวะเนี่ย ใช้ special kibble พอดีอาจจะไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ได้ปะเนี่ย ไม่แน่ใจ แต่ขอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักดอกสองดอกก่อน เอาโดน โดน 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 อีกดอกหนึ่งไปเร็ว ไปเร็ว อุ้ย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 โดนไปเนี่ย โดนหูยแรง แรงเลย แรงเลยหู อุ้ยมันยิง missile ชอบชอบ อะไรยากๆชอบชอบ ถ้าง่ายผมไม่ชอบ ตายก็โหลดใหม่ไม่เห็นยากเลย มีคนว่าตายทุก part โอ้มันยากทุกคน ไม่ได้ปรับค่าพลังให้โกง หรือไม่ได้ลด damage อะไรมันมาก ผมปรับปกติแล้วตอนนี้ ตายก็แค่เกิดใหม่แค่นั้นเอง เฮ้ยร่วงแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยร่วงแล้วโว้ย เจอลูกดอกอันนี้โคตรดี เดี๋ยวดูดิลูกดอกอันนี้มันทำค่าสลบเท่าไหร่วะเนี่ย ขอดูก่อน ลูกละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถ้าเป็นธนูปกติ crossbow สามหมื่นโว้ เราใช้ crossbow นะครับยิ่งขึ้นเยอะ โอเค ไปเร็วไปเร็วไปเร็วลงล่างกันดีกว่า ลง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 เอาละผมกระโดดลงมาคนเดียวครับ เรามี Tame Helper อยู่กลัวอะไรล่ะ Tame Helper ใส่ไปเลยครับ อันนี้ปะเนี่ย โอเค Tame Helper ห้าสิบ จัดไปกับ kibble นะครับ kibble special โอเค เรียบร้อย ขอให้ขี่ได้เลยไม่ต้องใช้ที่ขี่เลยวะ มาโว้ขี่ได้แล้วเว้ย โอ้ยพกปืนพกบาซูก้า อุปกรณ์แม่งเยอะมากดู turret turret ก็มีแล้ว turret อย่างเทพเลยเนี่ย อุ้ยแจ๋วแจ๋วเป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าเท่มากทุกคน ลองคลิกขวาอู้ อู้ กระจายสุดจริงกด C โอ้ยกด C เป็นโห โห missile อย่างสวยเดี๋ยวดูด้านหน้าขอดูด้านหน้าหน่อย วู้โคตรเท่นี่โอ้โหท่าเยอะมากเดี๋ยวลองคลิกซ้าย คลิกซ้ายเป็นการโจมตีธรรมดาหูมันเป็น Ferox ที่เท่ที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมา control control มีท่าครับทุบพื้น กด X กด X มีโอ้กด X ปาระเบิดยักษ์ โอ้โหยังใหญ่ <laughs> ยังใหญ่ โอ้โหนี่มันจริงๆเลยว่ะตัวนี้โอ้โห มันแบบมันตื่นเต้นนะทุกคน อาจจะดูแบบว่าเวอร์วังวินิดนะเดี๋ยวลองกดเอ่อ shift ไปด้วย shift C shift C เหมือนเดิม แสดงว่า shift C ใช้ไม่ได้มั้ง ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะลองดูเรื่อยๆเออไม่ได้มีแค่นี้แหละโอ้โหแต่แค่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ย สุดจริงว่ะไม่ใจจริงผมอยากจะจัดศึก part นี้แต่ประเด็นก็คือว่า มันไม่ถูกใจกับยอดไลค์อะทุกคน พี่ว่า part หน้าดีกว่าแล้วนี่อะไรเนี่ยไอตัวนี้เอาไป missile โอ้โหยังกับอเวนเจอร์เลยผมยิง cannon ด้วย cannon ด้วยถล่ม cannon missile ไปอีกครับ missile มันยิงตามด้านที่หันนี่ว่าอีโวชา baby ได้หมด Dark Mega Ripper ตาย มาเรียบร้อยโว้ยไปหาบ้าน เอ็น พี ซี ตีกันดีกว่าไม่ต้องเอามันออกแล้ว เอ็น พี ซี อ่ะโหดูจำดูจำดูจำอือหือจำยิงได้ปะ จำยิงไม่ได้แต่จำแล้วก็อัดธรรมดาได้อยู่นะครับปืนใช้กลางอากาศไม่ได้ แค่นี้ก็โคตรโกงแล้วเนี่ยดูข้างหน้าจัดนี่ missile บุ้มเละต้องบอกเลยว่าเละ บ้านข้างหน้านี่บ้านใคร นะใครอนุญาตให้มาตรงนี้มีโฉนดปะเนี่ยมา missile โว้วเละเลย โอ้โห เอ็น พี ซี ตายหาเรียบเลยนะฮะตอนนี้โอ้โหฝุ่นควันนี่ตลบเลยเอาอะไรดีว่าระเบิดไหม ระเบิดกดอะไรแล้วว่ากด X เหรออ่าไประเบิดไปโอ้โห แตกก็โดนบ้านอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหป่าลาบ โอ้ยป่าลาบเลยทุกคนมาจัดไปอีกลูกหนึ่ง บุ้มโอ้โหลาบเป็นหน้ากอง โอ้โหมันจัดเลยตรงนี้เดี๋ยวขออีกแคนนอนเข้าไปอีกเละเลย นี่แล้วบ้านเหล็กถ้าเป็นบ้านเหล็กเป็นไงบ้างวะ เสียดายมันเล็งเล็งเหลี่ยมไม่ได้นะถ้าเล็งเหลี่ยมได้จะดีมากดูดิดูดิโห อือหือ อือหือมันบอกว่า ไม่มีใครโจมตีมันได้ไหนบ้านมึงอยู่ไหนฮะ Where are you พิมพ์หาดูดิดูดิมันจะรู้เรื่องไหมเวลาเราพิมพ์แบบตรงๆแบบเนี้ย อ่าเดี๋ยวกูจะไปตีบ้านมึงกูเห็นมึงโม้หลายทีแล้ว Alpha Killer เนี่ย Alpha Try เหรอ ตามหาบ้าน เอ็น พี ซี แป๊บแม่เก่งกับ เอ็น พี ซี อย่างเดียวนะเขาว่าเก่งกับบอทแล้วแต่ ไม่ซีเรียสเอาให้มีความสุขก็พอข้างหน้าทีเล็ก แดงกล่ำเลยครับน่าจะเป็นอัลฟา ตรงนี้จัดหน่อย มันไม่ตอบครับยิง cannon ไม่โดนเอา missile บาซูก้าอูไม่ได้ ตบธรรมดาแล้วกันหืมมันต้องใช้ระยะไกลนะไอ้พวกนี้ ใช้ระยะไกลไม่ได้แต่ฝุ่นควันนี่ต้องบอกเลยว่ากินสเปคมากแล้วปีนเขาได้ไหมเนี่ย ตัวปกติมันจะปีนเขาได้ อ๋อตัวนี้พกอาวุธมาเยอะหนักนะหนักขึ้นเขาไม่ได้เว้ยแล้ววิ่งธรรมดานี่หินแตกหมดเลยแม่งโคตรโกงว่ะ ผมว่าตัวนี้น่าจะเอา demonic อยู่นะ แต่ว่าเวลาเราขี่ถ้าเกิดว่ามันไม่ป้องกันตัวคนขี่มันก็เอาไม่อยู่อยู่ดีแต่ตอนนี้เราเติมโอ้ damage นี่ผมไม่ได้อัพอะไรเยอะเลยเนี่ย มันโหดของมันอยู่แล้วว่ะ เอา damage ไปหนึ่งแสนห้าพันครับที่เหลือเลือด เลือดไปเลือดไปอ่าเลือดไปได้หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นป่ะโอ้ไม่ใช่หนึ่งล้านดิสิบสี่ล้านห้าแสนห้าหมื่นแล้วทุกคน โอ้อย่างเยอะข้างหน้ามึงเอาระเบิดไปหน่อยสักลูกหนึ่งไป บุ้มโอ้โหโดนโดนบาลาซอแต่ไม่โดนหมูได้ไงวะเนี่ย ไอหมูรอดได้ไงเนี่ยโอ้โหโหดเกินหมูเฮ้ยบ้านคนอีกแล้ว ตรงนี้ต้องขอจัด cannon บุ้มเข้าไปไม่พังครับไม่โดนหรือเปล่าเอาเอาไปอีกโอ้โหถล่มบ้านมันมากอืมเรียบร้อย มาเข้ามา human จะมาครับโยนระเบิดไปครับ ลูกหนึ่ง ไม่โดนลอมเข้าไปใกล้ก่อนโหมันรักบ้านมากเลยครับ missile บุ้มกระจายมามามาเลยเข้ามาเลยโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโดนยิงแล้วมันชักว่ะทุกคน โอ้ไม่สามารถสวนได้เออเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย มันชักกระตุกเลยเฮ้ยมันมี skill พิเศษ แม้แต่ฟีร็อกเทพก็ยังต้องหนีดูลูกดอกโบล่าที่มันตามมาดิโอ้โหต้องถอยมาตั้งหลัก ไม่ไหวเว้ย มันไงมันมาแล้วเออยิงต้องระยะไกลอย่างเดียวครับไม่โดนอีกพลาดอีก missile missile ยิงโคตรสูงโอ้โห ไม่โดน ระวังอุ้ยโดนโบล่าอือหือ ระยะใกล้มันไม่ได้จริงๆว่ะถ้าทุบถ้าทุบทุบได้ไหมโอ้ไม่อยู่เลยว่ะทุกคน คือถ้าอยู่พื้นนี่เราไม่สามารถอัดมันได้เลยเว้ย ต้องวิ่งเข้าไปชาร์จอย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ยชาร์จมาชาร์จโอ้ยเฮ้ยดูดิ ดูความโกงดิเออ มันตีไม่ได้ว่ะ ไอ้พวกนี้มันหลอยจริงๆว่ะ ระเบิดได้ไหม ระเบิดระเบิด อุ้ยระเบิดปาไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอา missile ออกไปแทน stamina หมดแน่นอนเลยเลยยิงระเบิดไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อเราไม่ได้เติม stamina เลยนี่ โอเคมันเปลี่ยนเป้าหมายพอดีครับระเบิดพร้อมแล้วโยน โยนไปทางไหนวะเนี่ยกูว่าไม่โดน แม่งไปผิดทิศแล้วไปด้านนู้นโอ้ยโยนระเบิดโคตรไกลเลย cannon ก็ยิงสูงเกินอ่ะช่างมันแล้วกันไปสร้างบ้านมาใหม่โอ้โหตอนนี้เราติดหมอกแล้วนะครับ หมอกแรงมากเลยไม่สามารถที่จะมองเห็นข้างหน้าได้ละโอเคงั้นก็เดี๋ยว part นี้เราก็คงจะต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจกันด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออร่าออร่าออร่าแล้วไปเร็ว